สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็จะมาเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนะคะ วันนี้นะคะเป็นชั่วโมงที่2แล้วนะคะ วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องวิธีการทางวิทยาศาสตร์กันนะคะ เด็กๆเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ1นะคะ เด็กๆจะต้องตั้งคำถามได้นะคะว่าการตั้งคำถามคืออะไรคือสังเกตแล้วเกิดความสงสัย ตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบนั่นเอง เช่นนักเรียนเกิดความสงสัยนะคะ นักเรียนก็เกิดตั้งคำถามขึ้นมานะคะ ต่อมา2นะคะ คือคาดคะเนคำตอบ คาดคะเนคำตอบคือนักเรียนต้องใช้ข้อมูลหรือความรู้เดิมมาช่วยคาดคะเนคำตอบนะคะ มาคาดคะเนคำตอบคือคาดคะเนคำตอบ เช่น สมมติคำตอบอยู่ที่ 40 แต่เราคาดคะเนไว้ก่อนว่าคำตอบเนี่ยจะคือเท่าไหร่ คือการคาดเดานะคะคำตอบไว้ล่วงหน้านั่นเองนะคะ ต่อมานะ 3 วิธีที่3ก็คือรวบรวมข้อมูลนะคะ รวบรวมข้อมูล ก็คือหาข้อมูลด้วยวิธีต่างๆนะคะ เช่น อาจจะเกิดจากการสังเกต สังเกตนะคะ หรือ 2 คือการสำรวจนะคะ 3 คือการทดลองและบันทึกข้อมูล เช่น ครูให้นักเรียนนะคะ ไปสำรวจบริเวณรอบโรงเรียน ไปสำรวจบริเวณรอบโรงเรียนนะคะ นักเรียนก็ไปสำรวจมาว่าบริเวณรอบโรงเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ โดยเริ่มจากการสังเกตด้วยนะคะ อันนี้คือเรียกว่าการรวบรวมข้อมูล <coughs> หรืออาจจะเป็นการทดลองนะคะ การทดลองการดูดซับน้ำนะคะของวัสดุ อันนี้ก็คือการรวบรวมข้อมูลเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ 4 คือวิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลคืออะไร วิเคราะห์ข้อมูลคือนำข้อมูลนะคะ ที่ได้มาแปลผลนะคะ หรืออธิบายความหมาย เช่นเรารวบรวมข้อมูลได้แล้วปุ๊บ เราก็เอาข้อมูลอันนั้นนะคะ ที่เรารวบรวมได้มาแปลผลนะคะ หรืออธิบายความหมายนั่นเอง อันนี้เรียกว่าวิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ต่อไป 5 คือสรุปผลนะคะ สรุปผล สรุปผลคืออะไร สรุปผลคือ สรุป ผลก็คือจากการวิเคราะห์นะคะ หรือสรุปผลจากการตรวจสอบว่าตรงกับที่คาดคะเนไว้หรือไม่นะคะ และนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้นะคะ ไปประยุกต์ใช้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ก็คือมีอยู่5นะคะ5อัน1คือตั้งคำถามนะคะ เมื่อนักเรียนเกิดความสงสัยนักเรียนก็จะต้องตั้งคำถามใช่ไหมคะ2คืออะไรคะ2คืออะไรลูก2คืออะไร2คืออะไรลูก2คือคาดคะเนคำตอบนะคะ2คือคาดคะเนคำตอบ3คือ รวบรวมข้อมูล รวบรวมข้อมูลอาจจะเป็นเกิดจากการสังเกตนะคะ การสำรวจ การทดลอง และก็บันทึกผลนะคะ4คือวิเคราะห์ข้อมูล ก็คือเอานำข้อมูลที่ได้มานะคะ มาวิเคราะห์ข้อมูลมาแปลเป็นความหมายนะคะ5นะคะ สรุปผลนะคะ สรุปผลนะ ต่อ มานะคะ อันนี้คือทักษะขั้นพื้นฐานนะคะ8ทักษะ เมื่อกี้คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ อันนี้คือทักษะขั้นพื้นฐาน8ทักษะ1คืออะไร1คือการสังเกต สังเกตโดยการสังเกตจากตานะคะ หรือจะเป็นการดมกลิ่นนะคะ หูหรือว่าสัมผัสก็ได้นะคะ หรือว่าชิมลิ้มรสก็ได้ อันนี้เรียกว่าการสังเกต2คือการจำแนกประเภท การจำแนกประเภทคืออะไร การจำแนกประเภท เช่น มีวัสดุอยู่ มีสิ่งของอยู่2กลุ่ม กลุ่มมีสิ่งของปนกันเลยนะคะ ก็เป็น ตะหลิวนะคะ ตะหลิว กระทะ นะคะดินสอยางลบ การจำแนกประเภทคือ จำแนกเป็น2อาจจะเป็น2กลุ่มหรือ3กลุ่ม เมื่อกี้ครูพูดว่ามีตะหลิว มีกระทะ มียางลบ มีดินสอใช่ไหมคะ จากที่ครูพูดสิ่งของนี้มานะคะ เราสามารถแบ่ง ประเภทจำแนกประเภทนะคะ ได้เป็น2กลุ่ม ก็คือกลุ่มดินสอกับกลุ่มยางลบ ก็คือกลุ่มอุปกรณ์การเรียน อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มอุปกรณ์ครัวนะคะ เครื่องครัวก็คือกระทะกับตะหลิว อันนี้เรียกว่าการจำแนกประเภทนะคะ ต่อมาการวัดนะคะ การวัดเกิดจากการชั่งน้ำหนักก็ได้นะคะ หรือการวัดโดยวัดจากไม้บรรทัดหรือว่าตลับเมตรนะคะ 4 การใช้จำนวน การใช้จำนวนก็คือ คูณบวกลบคูณหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือการใช้จำนวน ต่อมา 5 การลงความเห็นจากข้อมูล ทุกคนจะต้องมีการลงความเห็นข้อมูลเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ต่อมาการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลทำได้หลายแบบนะคะ อาจจะทำจาก โดย นำข้อมูลมาเขียนเป็นแผนภูมินะคะ แผนภาพนะคะหรือทำเป็นตารางก็ได้ อันนี้เรียกว่าการจัดกระทำข้อมูลนะคะ ต่อมา 7 นะคะ 7 ก็คือการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลานะคะ 8 คือการพยากรณ์ การพยากรณ์คืออะไร การพยากรณ์อาจจะเป็นพยากรณ์ว่า เคยดูใครเคยดูพยากรณ์ข่าวช่อง 7 บ้าง ที่เขาออกมาพูดว่าวันนี้ฝนจะตกนะคะ เป็นบางพื้นที่ อันนี้เรียกว่าการพยากรณ์อากาศนะคะ ไว้ล่วงหน้านะ ต่อมานะคะ อันนี้คือทักษะนะคะ ขั้นผสม 6 ทักษะ ทักษะขั้นผสม 6 ขั้นผสม 6 ทักษะมีอะไรบ้าง 1. การตั้งสมมุติฐาน 2. การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ 3. การกำหนดและควบคุมตัวแปร 4 คือการทดลอง 5 คือการตีความหมายข้อมูลและลงข้อมูล 6 คือการสร้างแบบจำลอง อันนี้คือทักษะขั้นผสม 6 ทักษะนะคะ ต่อมาอันนี้คือจิตวิทยาศาสตร์ จิตวิทยาศาสตร์คืออะไร คือการอยากรู้อยากเห็นนะคะ หรือมีความรับผิดชอบนะคะ มีความใจกว้าง นะคะ มีระเบียบและรอบคอบนะ มีเหตุผลแล้วก็มีความซื่อสัตย์นะคะ อันนี้เรียกว่าจิตวิทยาศาสตร์นะคะ จิตวิทยาศาสตร์ เรามาทบทวนกันว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์มีอยู่ 5 นะคะ 1 คือตั้งคำถาม 2 คือการคาดคะเนคำตอบ 3 คือการรวบรวมข้อมูล 4 คือการวิเคราะห์ข้อมูล และ 5 นะคะ คือการสรุปผลนั่นเองนะคะ ต่อไปนี้นะคะครูก็จะให้เด็กๆนะคะ จากที่เรียนจบแล้วนะคะ ครูจะให้เด็กๆนะคะทำใบงานนะคะ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดหรือใบงานนะคะขึ้นมานะคะ เปิดไปที่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เจอกันหรือยังเอ่ย เจอกันแล้วใช่ไหมคะ มาทำพร้อมกันเลยนะคะ เขาบอกว่าคำชี้แจง คำชี้แจง เด็กๆดูนะ คำชี้แจง ให้นักเรียนนะคะ นำคำที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง สอดคล้องกัน มีคำว่าตั้งคำถาม คาดคะเนคำตอบ รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และสรุปผล เรามาดูข้อ 1 กัน 1. ขั้นตอนการตรวจสอบว่าผลเป็นไปตามการคาดคะเนคำตอบหรือไม่ แสดงว่าคืออะไรลูก ถูกต้องคือการรวบรวมข้อมูลนะคะ คือการรวบรวมข้อมูล ทำไปตามครูเลยนะลูก ใครทำแล้วก็ลองดูว่าตรงกับคุณครูหรือเปล่านะคะ ต่อมาข้อ 2 การนำข้อมูลจากการรวบรวมข้อมูลมาแปลความหมาย เรารวบรวมข้อมูลนะคะ มาแล้วแล้วมานำมาแปลความหมายเขาเรียกว่าอะไรลูก ถูกต้องการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองนะคะ ต่อมา 3 การคาดคะเนคำตอบของคำถาม หรือปัญหาที่ต้องการศึกษาไว้ล่วงหน้า คืออะไรคะ ให้ครูให้คิด ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องลูก คือ การคาดคะเนคำตอบนะคะ การคาดคะเนคำตอบนะลูก ต่อไปข้อ 4 การตั้งคำถาม ตั้งข้อสงสัยที่เกิดจากการสังเกตสิ่งต่างๆ เขาเรียกว่าอะไรลูก ถูกต้อง เขาเรียกว่าตั้งคำถามนั่นเองนะคะ ตั้งคำถามนะ ต่อมาข้อที่ 5 มะนาวและเพื่อนๆช่วย กันพิจารณาข้อมูลนะคะ ที่ได้จากการบันทึก เราได้ข้อมูลมาแล้ว เราก็ช่วยกันพิจารณา คืออะไรลูก ถูกต้องลูก คือการวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลนะ ต่อไปข้อที่ 6 วัสดุชนิด A น่าจะแข็งกว่าวัสดุชนิด B ฟังนะ วัสดุชนิด A น่าจะแข็งกว่า วัสดุชนิด B คืออะไรลูก ถูกต้องลูก คือคาดคะเนคำตอบ นะคะ คาดคะเนคำตอบ เพราะมีคำว่าอะไรลูก คำว่าน่าจะนะ น่าจะ ต่อไปข้อที่ 7 นักวิทยาศาสตร์พบว่า มดแต่ละชนิดมีวิธีการเดินแตกต่างกัน ฟังนะ นักวิทยาศาสตร์พบว่า มดแดงแต่ละชนิดมีวิธีการเดินแตกต่างกัน คืออะไรลูก ถูกต้องลูกคือสรุปผลลูกสรุปผลนะ ต่อไปข้อที่ 8 สมาชิกภายในกลุ่มกำลังช่วยการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ปีก ฟังนะ สมาชิกภายในกลุ่มกำลังช่วยการสืบค้น ข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ปีก สืบค้นคืออะไรลูก ถูกต้องคือการรวบรวมข้อมูลสืบค้นคือการสำรวจนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 9 ดินชนิดใดเหมาะสมต่อการปลูกต้นทุเรียนมากที่สุด ดินชนิดใดเหมาะสมต่อการปลูกต้นทุเรียนมากที่สุด คืออะไรลูก ถูกต้องลูกคือการตั้งคำถามลูกคือการ ตั้งคำถามนะไปข้อสุดท้าย นักเรียนนำเสนอข้อสรุปจากข้อมูลที่ได้จากการรวบรวม นำเสนอข้อสรุปจากข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมคืออะไรลูก ถูกต้องลูกคือการสรุปผลนั่นเองนะคะนี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ 10 ข้อนะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ กลับไประบายสีนะคะ ให้สวยงามนะลูก แล้วมาส่งครูนะคะ และนำมาส่งครูนะ ครูก็ขอจบนะคะ การสอนเรื่องวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เพียงเท่านี้นะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะลูก ก่อนอื่นนะคะที่เราจะจบกันเพียงเท่านี้นะคะ ครูอยากให้เด็กๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อเด็กๆนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะ การเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ และวิชาศิลปะกับครูกิ๊กนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะ บ๊ายบาย